ว้าว นี่นะครับ เนื้อย่างสุดพิเศษนะครับ ของสองแอดนะฮะ วันนี้นะครับ ระหว่างทางกลับบ้านนะครับ แวะมากินเนื้อย่างนะครับ น้องก้าวชวนไว้นะครับ บอกว่าอยากกินเนื้อย่าง สองแอดก็เลยอ่ะโอเครอนะครับ รอน้องก้าวนะฮะ วันนี้เจ้าตัวยังไม่มาครับ พอดีเรามารอที่ร้านเดิมครับ ร้านเดิม
ค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับแอนนุกกี้นะคะ โอ้กล้องนี้หน้าหนูแบบโซมมากเลย
ครับผม
หน้าดำแล้วค่ะตอนนี้นะคะ อยู่กับแสงแดดเนาะ
อืม อ่า แสงแดด
ค่ะ
แล้วก็หิว
วัน ก็วันนี้พี่ก้าวชวนมาทานเนื้อย่างนะคะ แต่ก็พี่อนุวัฒน์ก็ว่าจะมานะคะ
อืม รอดูว่าจะมาตอนไหน
แต่ว่าสองแอนนี่คือหิวมากเลยก็เลยออกมาก่อนนะคะ ก็เป็นร้านเดิมที่เคยมากินด้วยกันตั้งแต่รอบก่อนกับน้องปอนนะคะ
ครับผม
ตอนแรกว่าจะพากันไปกินร้านไหนที่เรามาครั้งแรกอ่ะมันเป็นบุฟเฟ่ต์
ทางบ้านบ้านบึง บ้านดุง
อืม แต่ว่าไปแล้วนะคะร้านมันปิดร้าน
ครับ ร้านไพลิน
หมูกระทะร้านไพรินเนาะมันปิดนะคะ
ครับปิดครับ
ก็เลยกลับมาร้านเดิมร้านนี้ค่ะ
ครับผม
ก็มาทานข้าวเย็นกันนะคะพี่ๆวันนี้คือได้กินอาหารดีหน่อยก็คือดีสำหรับเราหมูกระทะค่ะ
ครับ อาหารเกาหลีครับ
อืม กินหมูกระทะเดือนละครั้ง
<chuckles>
<laughs>
ให้รางวัลกับตัวเองนะครับ ในการกินนะครับ อาหารอร่อยๆ หลายๆคนก็คงชอบนะเมนูอาหารปิ้งย่างนะครับ เราก็ไม่ได้กินบ่อยนะครับพี่ๆ ส่วนใหญ่เราก็เนี่ยแหละ
มีสอนจะอ้วน
นานมากนะครับ ถึงได้กินนะ แต่ก่อนกินบ่อยนะครับ แต่ก่อนกินบ่อย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับ ไฟกำลังร้อนๆ น้ำเดือดพุดๆๆๆๆเลยนะครับ อืม อ่ะ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนที่กินข้าวนะครับ วันนี้เมนูอาหารเย็นของท่านนะ กินเมนูอะไรนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้เราอ่านด้วยนะครับ อดิศรอ่านทุกคลิปนะฮะ อ่านคอมเมนต์พี่ๆใต้คลิปนะฮะ ใครทานอาหารเย็นกับอะไรนะครับนะ คอมเมนต์ใต้คลิปให้เราดูด้วย แล้วก็ อ่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ แนะนำนะครับ
อืมเพื่อนมากิน
สองแอดนะฮะ ก็มานั่งกินนะครับ
ไปชิม
เนื้อย่างอร่อยๆนะฮะ
ชิมให้ดูหน่อย
นะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่าแอดตรงนี้แสงน้อยนะครับ
ร้านนี้น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยค่ะ
ครับ
สุดยอดเลย
มันยังไม่สุกเลยอ่ะ อืม
กินผักก็ได้
อืม
ใจเย็นๆแอด
อืม
พากันหิวข้าวนะคะมาทานเนื้อย่างกันนะคะมากินหมูกระทะกันไหมคะ
อืม
มาทานหมูกระทะกับสองแอดนะ
กินผักรอนะครับ
กินผักลวกค่ะ
เมื่อกี้ผมกินไปแล้วชิ้นหนึ่งมันยังไม่สุก
อืม
อืม ชอบน้ำจิ้ม
มันมี มันมีทั้งหมดหกซุ้มเนาะเราได้ซุ้มสุดท้ายพอดีนะคะ ซุ้มแบบนี้ค่ะ
ใช่
ซุ้มที่หก
ซุ้มหก ซุ้มเจ็ด
ซุ้มหก ซุ้มเจ็ด
ไม่ใช่ซุ้มสี่ ซุ้มห้านะ
ไม่ใช่ซุ้มสี่ซุ้มห้าไม่ใช่แอดแล้วก็ประเดิมรอพี่ก้าวกับพี่อนุวัฒน์นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ตามมากำลังอันนั้นกันอยู่งับอร่อยไหมได้บ้าง
อร่อย
จิ้มเขาเลิศเนาะ
แซ่บ แต่ปกติถ้ามี เขาเรียกอะไร น้ำจิ้มขมด้วยจะดีมากนะเพราะว่าบางร้านจะมีเนาะ
อืม
แต่ว่าแถวๆนี้เรายังไม่เห็นว่ามีร้านไหนมีนะครับ
ค่ะ
เท่าที่เราดูเนี่ยมีร้านหมูกระทะที่มีร้านให้นั่งกินเนี่ย
ที่เห็นนะ
เท่าที่ผมเห็นน่ะ มีแค่สองร้านนะครับ
สองร้าน
เนาะ
ร้านนั้นกับร้านนี้
ร้านนั้นกับร้านนี้ ร้านไพลินกับร้านนี้ ร้านนี้ไม่รู้ชื่อร้านอะไรนะ
ค่ะ
อ่า อยู่แถวกุดเรือคำนี่แหละ อยู่หน้าวัดนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านไหนที่มาหาลุงพลท่านก็ต้องผ่านตรงเนี้ยนะครับยุงกัดเหรอ
ยุงยุงกัด ครับ
โห เออ ไกลมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ยุงนะครับ
ยุงเริ่มบินกินแล้วค่ะ
อืม
ก็มากินหมูกระทะกันนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะพี่ๆมาทานข้าวเย็นกันเด้อ
ครับ
คิดฮอดคิดถึงนะคะ มามามาตุ้มโฮมกินพาแรงด้วยกันนะคะ
อา
ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ที พี Skin พี อาร์ ชามาดี พี ทู ที แซ นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ หรือ แอดไลน์ ที พี Skin Official นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ครับผม
กินกินหมูกระทะก่อนนะ